ตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่น ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว ถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ อาจจะเกิดภาวะของโรคหัวใจ
ผมเจ็บมาเยอะ สมจิตร จงจอหอ เคโอ ดีท็อกเลือด
สวัสดีครับ ผมสมจิตร จงจอหอนะครับ เป็นอดีตนักมวยนะครับ เหรียญทองโอลิมปิกเกมที่ประเทศจีนนะครับ หรือว่ากรุงปักกิ่งปี 2008 นะครับ และตอนนี้ก็หลักๆก็คือรับราชการนะครับ เป็นพันโทด็อกเตอร์สมจิตร จงจอหอครับ อยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับ และตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็คือถ่ายละครด้วยนะฮะ เป็นพิธีกรด้วย เป็น commentator ไปหลายๆรายการทางช่องทีวีนะครับ และสำคัญตอนนี้ที่หนักที่สุดก็คือการถ่ายละครนี่แหละครับ เพราะว่าปี 65 ต่อเนื่องปี 66 รับละครไว้ 5 เรื่องนะครับ ตอนนี้ก็จบไปเรื่องหนึ่งเหลืออยู่ 4 เรื่อง 4 เรื่องนี้ต้องตื่นเช้านอนดึก ตื่นเช้านอนดึก กินอาหารก็ไม่ตรงเวลา กินน้ำก็น้อย ก็มีอาการอย่างที่บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับ มันเหมือนคนนอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ มันรู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็ไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่ามันไปก็ยังไม่ดีขึ้น จนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับ หมอบอกว่า สาเหตุคือ 1 ดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมาก มันช้าเขาบอกว่าเลือดสำคัญมากครับท่านผู้ชม เลือดเนี่ยจะนำสารอาหารต่างๆ เข้าสู่ร่างกายของเรา เมื่อเลือดเราหนืดปุ๊บเนี่ยสารอาหารต่างๆ นั้นก็จะเข้าสู่ร่างกายเราน้อย ก็อาจจะเกิดภาวะของโรคหัวใจนะครับ บางคนพออยู่นานๆก็อาจจะเป็นเบาหวานความดันโรคต่างๆ ที่นิยม 7-8 โรคก็ตามมา ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว ถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกาย อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไป search อินเทอร์เน็ตครับ เพราะว่าทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าความรู้อยู่ในโทรศัพท์เรานี่แหละครับ ไป search อินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ KO นี่นะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจ ก็ลองทานดูครับ ทานวันละ 1 เม็ดครับตอนเช้า ใครสะดวกตอนไหนก็ทานตอนนั้น แต่ผมสะดวกตอนเช้าเพราะว่าทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บอาหารตอนเช้าที่สำคัญมาก มันจะไปเลี้ยงสมองเราก็ทาน ผลิตภัณฑ์นี้ไป 1 เม็ดครับ ทานมาอยู่ระยะหนึ่ง รู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืด หรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ KO นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหม แล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเอง เมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเรา เราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดี หน้าตาเราดูดีขนาดนี้ ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ